นะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาถ่ายให้ดูนะคะว่าวันนี้นะคะก็จะมีเหมือนกับว่ามีคนที่แถวแถวบางเสร่นี่แหละค่ะเขาก็ดูดวงให้เรานะคะนี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปดูที่เขาดูให้กันเลยนะคะ ถ้าพูดคำไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ
จะดูใบไม้แล้วนะ อ่ะ ดูใบไม้ของคุณ อ่ะคุณเสี่ยงโชควาสนาอธิษฐานอีกครั้ง
ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะรับชมนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
อิ่ม
อิ่ม
อิ่มนะตีอาจารย์อิ่มอิ่มจนออก
ไม่นะที่บ้านเราแรงกว่าหรือเปล่า ของที่บ้านใครแรงกว่าเจ้าเด้
เป็น นาคีนาคนะ เจ้าน่ะเป็นร่างทรงอยู่
อืม
องค์นาค นาคราช
อืม
เป็นสายยานของนาค
อืม
ให้ปลูกดอกบัวแล้วเอานาคราชไว้หน้าบ้าน
อืม
แล้วเจ้าจะรวย
อืม
ค่อย เป็นนาคราชเวียงคำ
อืม
เรียงคำ
อยู่ประเทศลาว
อืม
สองพี่น้องเป็นคนไทย
อืม
สองไทยเราอ่ะ
พี่น้องกัน
แน่ เป็นลูกครึ่ง ไทยลาวดูให้กันหน่อย
อืม
โดย
แน่สายยานพญานาค
อืม
จะต้องปลูก เป็นพญานาค
อืม
เด้อ
แต่ลูกเต้ามันจะดีไหม
มันดีดิมันดีมีสะพาน
มันดีมีแต่ผาน
แน่เอาตังไปหมดไม่รู้ไปเท่าไหร่แล้ว มันรู้สึกตัวแล้วในตอนนี้มันยิ้มอยู่นะมันด่า ในใจด้วย
มาได้
เอาละ คนนี้นะ ศาสนาสอนคนที่เป็นคนดี นะครับ แต่ได้แน่นอน จะต้อง มีพญานาค หน้าบ้าน
อืม
นะครับ เป็นบัวแล้วก็พญานาค
อืม
ถึงจะดี
อืม
เพราะคุณ ใช้ลูกจิกกันไม่ได้ใช้ลูกยิงกันไม่ได้เป็นลูกพญานาค
อืม
ไปไหนไม่อับจนหรอก คิ้ว หางเสือเป็นสิงโต นะครับ มีบุญบารมีอยู่ที่เมืองนอก นะครับ เป็นพญานาค องค์เป็นองค์อัคคี
อืม
นะ มีจริงๆไม่ได้พูดเล่น ถ้าพูดเล่นจะพูดทำไมล่ะ
ตั้งบัตร อืม
นะครับ
แล้วจะดูแลปกครองคนได้ไหม
เอาละ ได้ เรานะปกครองเนี่ยปกครองใจดีมาก
อืม
พระเดชกับพระคุณเนี่ย คุณจะกระทำอะไรทำเถอะ
เดี๋ยวหน้าไปก่อน
แต่ฉันจะเสียใจระวังนะคุณน่ะ จะเจ็บ
เจ็บ เจ็บเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้จะด่าใครก็ด่าตัวเองไงกูเจ็บแล้วนึงกูให้มันไปนู่นเละนู่น
อ๋อ
อย่าไปตรงนี้
อืมเข้าใจละ
นะฮะ เอาละ
อ้าว
ขอสาธุโทอนุโมทยะ
เอาละเดี๋ยวค่อยจะดูแล้ว
อ่ะ
อ่า
นะหมอดูคู่หมอเดาอย่าไปเชื่อมาก
อืม
เอาไว้หูหนึ่งก็ไว้หูหนึ่ง
อ่า
ไม่ใช่หมอปลากับหมอบ้านะ หมอดูคู่กับหมอเดา
อ่า
เอา
นี่ไง
หมอปลาอีก
เดาไปก็ได้บาทเดียวจบข่าวพระราชสำนัก
อืม ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
มาคิวต่อไป
วรพุทธเจ้า
อ้าว
เอาอะไร
แม่เขาว่าอะไรนะ
ค่อยนะ
อธิษฐาน
ไอตอนที่เจ็บ
อธิษฐาน บาทเดียวช่วยอะไรได้
เอาใบไม้ปะเนี่ย
บาทเดียวทำไมก็ให้ไปแล้ว100อ่ะ
เอาใบไม้ไหมเนี่ย
โอ้ค่ะกูยังไม่เปิดเลยเนี่ยน้ำจันยังไม่เปิดเดี๋ยวเปิดน้ำจันก่อน
เปิดจันทร์
บัตรสนี
ปลาเค็มแดดเดียว
เจ้าหูบ่ค่อยเป็นอัมพฤกษ์นะ นี่
กลายเป็นน้ำพึกดีแล้วมันเป็นอัมพาต
อืม
กับอัมพฤกษ์กับอัมพาตหนัก
อืม
จะหายไหมเนี่ย
อ้าว ไม่หายหาอะไรรักษากับร้านแล้ว
อืมหายเนาะ
ทำไมจะไม่หาย ถ้ากูรักษาหายเลย ได้ปากไหม
เอานี่เลย
อ้าวจุ่มน้ำพนม มา อ้าวปู่หัวแดงทำไมนั่งไง อัญเชิญนะโมทิยะเจ้าชาคุ้มนะ ชุดก็มันได้มาด้วย นู่น มันล่าง เดี๋ยวผมขอไหว้ครูก่อนนะ ไหว้กันก่อน
ไหว้แล้ว
ไหว้ยัง
ไหว้แล้ว
ผมไหว้ผมไหว้
สาธุ
รับแล้วนะรับหน้าที่ เป็น คุณล่ะให้ตัดชุดผ้าแดง ชุดแดงอ่ะ ไปถวายวัด9 วัด
9 ชุด
9 ชุด9 วัด
อืมแต่เป็นผ้าแดงนะไม่ใช่
แน่
ผ้าเหมือนผ้าแดงที่เรา
นั่นแน่ชุดผู้ผ้าแดงอ่ะ
อ๋อ
นะ
9 ชุด
9 วัด
9 วัดโอเค
แน่แล้วคุณจะหาย
อืมอืม
ทุกโศกโรคภัย
โอเค
นะ
อืม
ดีจริงๆ
เฉพาะสีแดงสีอื่นด้วยไหม
ไม่เอาสีแดงอย่างเดียว
โอเคอืม แล้วแต่ทางวัดจะเอาไปทำอะไรเนาะ
แล้วแต่เขาจะเอาไปเผาทิ้งก็ได้
โอเคอ่ะ
นั่นแหละเก้าวัด
อืม
แล้วใจเฮงปังปัง
โอเคโอเค
ยูอียูเอ
จิงเจียยูอียิงหัวช่าง
สิ่งนี้หัวใจ
ใช่
เจ้าสร้อยเจ้าแหวนเจ้านาฬิกาส้นตีนอ้วกเยี่ย
ส้นตีนไม่เอานะ
<laughs> ฮะ
แล้วเป็นไงกิจการ
ก็ดีนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย มีแต่ตัวเองนะคิดมากเกินไป
แต่พยายามไม่คิดนะ
ก็หลับตาสิไม่ได้เห็นอะไรสักอย่าง
อืมนอน
<laughs>
ถูกใจ
ว้า แล้วจะขำหาอะไร กูนั่งดูกูแล้วกูดูมึงวะเนี่ย
What?
ขอดูหาและบาทเดียว
บาทเดียวเอง
เสียวได้
100ขาดบาทหนึ่งมันก็ไม่เต็มร้อยนะ
เจริญพรญาติโยม
เป็น25
นะ อ้าวอยากจะถามอะไรอีกล่ะใบโพเป็นต้นเมือง
2,500
คุณนะทำอะไรก็ได้ทุกอย่างบริษัทก็บริษัทของคุณ
เก็บใส่กระเป๋า
เงินก็เงินของคุณ
เก็บในกระเป๋า
แต่แม็กเต็มข้อ
เออ งั้นเดี๋ยวค่อยเก็บ
นะครับ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ ฮะบอกว่าดีบอกให้จนไหมล่ะ ก็ดีแล้วแล้วจะเอาอะไรอีกล่ะ
เมื่อไหร่แขกจะเข้ามาสักที
ก็ให้หมดโควิดสิ
อ้าวรู้นี่
อ้าว
ที่ดูไปเมื่อกี้มันก็จะประมาณนี้นะคะ
ถามอาจารย์
ทุกคนก็อาจจะมีคำหยาบบ้างหรืออะไรตามภาษาคนที่เขาดูให้เรานะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกคนเราไม่ได้เชื่อปักใจเชื่อมาก แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลบหลู่นะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ และเดี๋ยวจะมาอัพคลิปบ่อยๆนะคะ รอชมคลิปหน้ากันนะคะบ๊ายบาย